แทงมีดไหมลองดูเอาเอามีดดูดิให้กรีดเลยเรากรีดให้
เก็บไว้เพิ่
เอาเราเก
ให้ดูด้วยนะ
นเบิ่ง
ตไปมัน
นะกรีดเลย
เอาเกตเลย
เดี๋ยวจะบอกจะได้น้ำหนักยางเยอะ
จะได้เออจะได้ดูจะให้น้ำน้ำยางมันเยอะขึ้น
ยางมันจะได้เยอะขึ้น เอ
<laughs>
อเดี๋ยวจะบอกว่าให้ได้น้ำหนัก
ให้ได้
ว่าจะ
เออ
น้ำหนัก
นานแต่ไหนนะ
ให้ทำยางให้ได้เยอะขึ้น
โอ้
เอาขีดปกติเจ้าละ
บ่เป็นครับนี่
เออแล้วกรีดไปเลยแล้วถูกแล้วนะ
เกลียดไหมล่ะ
เอาขีดไปสุดเลยขีดไปสุดเลย
กรีดไปเลยสุดเลย ไม่เป็นไร เออ ไป ของน้องจะมาเบียดอยู่ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย คือช่วงเนี้ยครับแบบให้ขยับออก คือเราเข้าไปลึกปุ๊บเนี่ยอย่าลืมว่ายางพารานะครับ ยางพาราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือเปลือกมันเปลือกนอกนะ อันเนี้ยคือเปลือกไข่ สองท่อเนี่ยสองนิ้วเนี่ยคือท่อน้ำยาง สองนิ้วเนี่ยคือท่อน้ำยาง แต่เวลาไอ้ท่อเนี้ยมันจะมีอีกท่อนึงตรงนี้คือท่อน้ำหรือท่ออาหาร ติดกับเยื่อเจริญ ถ้าเราเบียดไปเมื่อไหร่ถึงท่อนี้เมื่อไหร่นะเดือยมันจะมาตัดท่อน้ำยางแค่ท่อเดียว มันจะไม่ถูกอีกท่อหนึ่งเพราะว่าเดือยของเดือยเราไม่รู้ว่าเดือยเราขนาดนี้ไหมหรือว่าแหลมกว่านี้
เดี๋ยวคุณลุงหนูจะอาบน้ำจักหน่อยกันนะคะหนูคัน
แหลมครับ
เออเดือยต้องให้ได้อย่างนี้มันจะมาตัดตรงกลางท่อพอดี ตัดกลางท่อน้ำยางเนี่ยมันจะออกทั้งสองท่อแล้วจะไม่ได้น้ำตรงนี้ถ้าเราเบียดปุ๊บอย่างนี้เนี่ยลาเส้นดำมันเข้าไปทำงานทำลายได้ แล้วยางเนี่ยมันจะไหลไม่ค่อยดี เห็นไหม
ครับ
น้ำยางเราจะไม่ค่อยดีแล้วเหม็นเยอะไหมเหม็นไหมยางเนี่ย เออ นะครับถ้าถ้ามันมีน้ำเลี้ยงยังไงมันก็เหม็น ยางนะแล้วแผลมันไม่หายง่ายลาเส้นดำมันจะเข้าไปไปเล่นงานได้แล้วการตอกลิ้นเนี่ย ให้ดึงไว้เลยคืบหนึ่ง
เดี๋ยวต้อง
ทีเดียว
พ่อก็ได้
ปีนึง
ชักเลยมานี่เลย
อ่านะครับ
แล้วก็กระโปรงแขวนใต้นี่อย่างละคืบกว่าๆ
ปีละครั้งเลย
ทำทำครั้งแรกปีเดียวเลย
ใช่
ลิ้นไม่ต้องตอกบ่อยถ้าตอกบ่อยแล้วมันช้ำ
อืม
พอนี้มันช้ำปุ๊บเนี่ยฝนมาปุ๊บเชื้อรากินเลย
ลาเข้าไปเล่นเลยเปื่อยนะ
ให้ตอกทีเดียวจากนี้เลย
สุดท้ายมันจะเปื่อยเราจะเราจะไม่ค่อยได้น้ำยางกับเขาน้ำยางเราจะได้ไม่เยอะ
ชักล่อทั้งสองฝั่งเลย
มันได้เยอะแต่ไม่ได้น้ำหนักนะ
แค่ว่าเสียเวลาครั้งแรก
นะ ใช่
เพราะว่าถ้า ที่กรีดแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมาเสียเวลาขยับไอ้ลิ้นลิ้นไปเรื่อยๆนะ นะแบบนั้นได้ เสียเวลาขยับเรื่อย
อย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็เราแกก็ดึงร่องไว้อยู่แต่มันตื้นพอตื้นปุ๊บเนี่ยร่องมันไม่ลึกเนี่ยเวลามันชุ่มปุ๊บเนี่ยมันจะออกข้างใช่ไหม เออเรามาทำร่องให้ลึกกันเนี่ย
ดึงลึกเราลงมานี่เลย
เอานี้เอาออกไปเลย
แล้วก็กระโปรงนี่ลงมานี่เลย
เออ
ดึงลงทางซ้ายทางขวาเลย
อันนี้ก็ต้องดึงครับร่องครั้งนี้ก็ต้องดึง
เนี่ยฝั่งนี้ที่มัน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 เสียผลประโยชน์คือ ถ้าเรามาดึงร่องมานี่นะพอกรีดมาช่วงนี้น้ำยางมาออก
เดี๋ยวมันก็จะเข้ามานี่เนี่ย
น้ำยางมาออกปุ๊บเสียหน้ายางไปประมาณนิ้วนึงแต่ถ้าเราชักร่องปุ๊บเนี่ยน้ำยางมันสิออกตั้งแต่นี้เลย
ใช่ ครับ
พอมีดเขาลงไปตรงร่องเลยปุ๊บมันยางมันได้เลย แต่ถ้าแบบนี้บ่ได้ละช่วงนี้บ่ได้น้ำยางละ
ต้น อืม
เสียเปลือกไปดิ
คือคือคือตรงเนี้ยที่มันได้อยู่ตรงนี้คือเนื้อยางเนี่ยครับตรงนี้เราเห็นนะอันนี้ต้นยางมันฟ้องเลยนะอันนี้คือเนื้อยางนะ อันเนี้ยอันนี้คือน้ำนะเนี่ย เนี่ยใสๆเนี่ยเป็นน้ำนะครับ
อืม
น้ำน้ำนะไม่ใช่น้ำยางนะ ตรงเนี้ย
มันเลี้ยงข้างใน
มันเป็นแป้งนะครับเป็นแป้งผสมน้ำแต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยใช่เนื้อยาง ถ้าเป็นเนื้อยางนะครับเวลาเราลอกเนี่ยมันก็จะลอกได้ นะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย พอมันทำไมถึงว่าเป็นน้ำเพราะว่าแกเบียดเข้าไปเนี่ย พอเรามาเบียดตรงเนี้ย เราเราขยับเท้าใช่ไหม เนี่ยถ้าเราขยับปุ๊บตรงนี้มันจะเข้ามันจะเข้าลึกตรงนี้มันจะพอดีเนี่ยท่อน้ำยางมันอยู่นี่เนี่ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไปเบียดเข้าเยื่อเจริญเนี่ยเบียดเข้าท่อน้ำตรงนี้พอเราเบียดเข้าไปปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะไหลออกมากับน้ำยางทันที นะครับมันจะเห็นเลยมันจะฟ้องเราเลย เอาลองลองกรีดดิ
ลองลองลองกินไป
กรีดเลย เอาดึงลองก่อน เฮ็ด
ดึงร่องไปดึงร่องยาวไปเลย
เดี๋ยว
ให้มันได้ปีนึงเลยนะ
อันนี้หน้ามันหน้ามันจะเริ่มห้อยไปแล้วเนี่ย ตอกเลย ตอกลึกๆเลยตึกตึกตึกเลย
เออเพราะว่าปีนึงเขาตอกทีเดียวนะดึงร่องไปยาวเลย
เราไม่ได้ขยับแล้ว อ่ะนั่นแหละ
ไม่ไม่อันนี้ก็ยาวลงมาเลยทีไง
อืม โอเค เอาขวานมัดไว้ที่ขวาน
อันนี้ก็เอาลงมาต่ำอย่างนี้เลยเพื่อไม่ให้ไอเลยหงเลยน้ำส้มมันไปทำลายผิว
อ่า
เดี๋ยวว่าจะกรีดไปกัน
เนี่ยเราตอกลิ้นบ่อยแถวเนี้ย
อืมหน้าฝนมาเชื้อรามันไปครับ
มันจะช้ำ
มันช้ำปุ๊บเชื้อราเข้าไปกิน ดึงไปเลยเนี่ย
ช้ำเนี่ย
คืบกว่าเนี่ย
ช้ำเดี๋ยว
เขาตอก
ลาเวลาระบาดปุ๊บเนี่ยมันก็เปื่อย
เทื่อเดียวเลยปีนึงเขาตอกเทื่อเดียวเลย
เนี่ย ปีนึงไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ดูนะเราเบียด
เอาซิมาเบิ้งท่านมาเบิ้งมาเบิ้งท่อน้ำยาง
เราเบียดหมดแล้วเนี่ยเรากรีดยางเราเบียดหมดแล้วเนี่ย
เบิ้งท่อน้ำยางใช่หรอ ของซิว่ามันเพิ่งว่า
ขยับให้เพิ่นเข้ามาใกล้ใกล้
มันเบียดเบียดไป
อืม เนี่ยท่อน้ำยางมันเนี่ย
เขาเบิ้งปุ๊บเขาก็เห็นท่อน้ำยางแล้ว
เนี่ยเราเห็นท่อน้ำยางท่อน้ำยางมันอยู่นี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างในดูนะเดี๋ยวจะให้ไปดูว่าจะมีสองท่อไหม เนี่ย
กรีดสั้นๆเนาะ
นะเนี่ย
ไม่ต้องกรีดยาวเพื่อกรีดสั้นๆแล้วค่อยๆดึง
สั้นๆครับอย่าเป็นเร่งเราไม่ต้องขยับด้วยเท้าเนี่ย
อย่าไปเอายาวอ่า
ยืนมันที่เดียวเนี่ยก็ได้ครับเนี่ย
อ่า ติ๊ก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 เอาสั้นๆเนาะ
เนี่ย
มันต้องไปลากยาว
แล้วคราวนี้ยังไงมันก็ไม่เบียด ยังไงมันก็ไม่ช้ำ
ติ๊กอาทิตย์เบียดไปเพราะมัน
ยังไงลาเส้นดำก็ได้อย่าลืมว่าเวลาเราเบียดเป็นแผลเนี่ยปุ๊บเนี่ย อีก ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม เรื่อยๆถ้ามันเป็นเยอะเข้ามันจะกลายเป็นหนังคางคก แล้วอีกสิบปีเราจะมากรีดมันไม่ได้เออถ้าแบบนี้โอเคเนี่ยคนกรีดคนแรกใครใครกรีดที่กรีดใช่ไหม
เออติ๊กมา
เนี่ยคนนี้กรีดยางดีเนี่ย
ติ๊กว่าเออนี่ติ๊กมั้ง
เนี่ยคนนี้กรีดยางดีแล้วกรีดยางไม่บาดด้วยเนี่ย มันจะต่างกันเนี่ย
อันนี้ติ๊กมั้งแต่ว่าบ่บ่ต้องให้ลึกคือแต่เก่านะ
เนี่ย ครับไม่ต้องให้ลึกครับให้ขยับออกมันลึกไปเนี่ย
มันลึกไปมันไปเจอท่อน้ำเลี้ยงใสๆนะ
ครับครับเนี่ย
แล้วมันที่สร้างบ่ได้
เห็นไหม
เพราะท่อน้ำยางมันบ่ฮอดนั่น
เพราะว่าเราเบียดอ่ะสังเกตดูนะนี่จากของติ๊กนะติ๊กเบียดใช่ไหม
ครับ
ตรงเนี้ย มาดูว่าเนี่ยตรงที่เราเบียดเนี่ยลาเส้นดำมันจะกินหมดเลยเนี่ย ยิ่งหน้าฝนมันยิ่งเป็นเนี่ย
ติ๊กยอมรับว่าฝีมือดีอยู่แต่ว่าอาจจะลึกเข้าไปลึกไปหน่อย
ฝีมือดีครับเนี่ยเกดี ก็ถอยออกมานิดเดียวเพราะน้ำยางอยู่ตรงนี้แหละถอยมานิดนึง นะครับอันเนี้ย จากพื้นขึ้นมาจากเท้าช้างเนี่ยต้องหยุดนะ
เดี๋ยวเสียจะไปสามฟังเดี๋ยว
ตรงนี้ต้องหยุดนะเนี่ยหยุดนี่หยุดเลย
จะคืบนึงเนี่ยยุดยุดเลยเด้อบ่เอาลงบ่บ่ออกมาตรงนี้เด้อ
นะครับ หยุดเลย ครับเพราะข้างล่างเนี่ยมันเป็นต้นตอมันจะเป็นน้ำกับแป้ง นะครับเวลาเราออกข้างล่างโอ้มันออกเยอะดีใจ แต่เชื่อมันไม่รวยกับตรงนี้หรอกแต่ถ้ามันเป็นนะ คือยอดมันจะเล็กลงแล้วกิ่งมันจะร่วงหล่นมาเรื่อยเนี่ยมันจะหักร่วงหล่นมาเรื่อย
นั่น
ถ้าเรากินหนาอย่างติ๊กกินหนาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยนะ
เกิดหน้าตาย
อย่างเงี้ย ติ๊กได้น้ำยางแต่เป็นน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงเยอะกว่าน้ำยาง เวลาหยอดน้ำส้มน้ำกรดเวลามาดึงออกจากถ้วยเนี่ยมันจะมีน้ำเป็นครึ่งถ้วยเลย นะครับแล้วมันจะเหม็น เหม็นมากด้วยตรงเนี้ย หรือว่าเราเรากรีดนะครับเนี่ยยางเนี่ยยางเนี่ยเราปลูกครั้งเดียวเนี่ยอยู่นานครับอยู่ที่คนกรีด เอาละครับเราต่อกันไว้เลยครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย เราก็ดึงไว้ตรงนี้
ส่วนมือมือมือครับบ่เสียเวลาขยับลิ้นนะ
ข้างหลังเนี่ยเราดึงไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเนี่ย
เอายาวๆไปเลย
ข้างหลังเนี่ยคือหนึ่งนะครับไม่ให้มันบานไปบานมาไม่ให้มันเป๋ไปเป๋มานะครับที่เราดึงไว้เนี่ย สองก็คือเอาไว้บังคับเดือย บังคับเดือยมีด เดือยมีดสังเกตดูเนี่ยเวลาเราวางปุ๊บเนี่ย เราเปิดตรงนี้เข้าไปคือเราเห็นท่อน้ำยางเนี่ยมีท่อน้ำยางสองท่อนะเนี่ยมาดูได้เนี่ย ฝั่งเนี้ย มันจะมีสองท่อนะครับเนี่ย
เอามาเบิ่งเบิ่งสามสามมาเบิ่งอันนี้ก็เออ
เนี่ยท่อหนึ่งกับท่อสองเนี่ยมันจะติดกันเนี่ย เนี่ยฝั่งเนี้ยด้านหลังเนี่ยเนี่ยท่อน้ำยางท่อนี้กับท่อนี้เนี่ยมีสองท่อเนี่ย
ไว้
แล้วเวลาเราวางมีดเนี่ยนะครับเดือยมันเราจะไม่ไปไหนเลยเนี่ยมันก็จะอยู่แค่นี้ นะครับมันจะวางมันจะ บังคับเดือยเราครับเนี่ย เวลาเรากรีดครับเนี่ย เนี่ยเห็นท่อน้ำยางไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับเนี่ยท่อน้ำยางมันอยู่นี่เนี่ยสองท่อคู่กันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ข้างในเลย นะครับเนี่ย
กรีดสั้นๆเนาะสั้นๆแล้วก็บางๆสั้นๆบ่บ่ต้องไปลากยาว น้ำยางมันอยู่ข้างนอก
อืม มันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยถอยออกมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย ถามว่าเอาเข้าอย่างของติ๊กของติ๊กเนี่ยติ๊กเขาเบียดใช่ไหมครับเขาเบียดเข้าไปเนี่ยเนี่ย เนี่ย แล้วดูนะน้ำยางมันจะไหลเร็วมาก
เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงมันมาผสม
ใช่ครับเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
ท่อน้ำเลี้ยงมาผสม
น้ำยางมันจะไหลเร็วมาก
แต่มันไม่ได้เป็นเนื้อยางเป็นน้ำน้ำเลี้ยง
มันเป็นน้ำเลี้ยงผสมครับ
มันได้เยอะก็จริงแต่ว่า พอหยอดน้ำกรดไปมันมันเบา
คือ พยายามใช้ข้อนะครับในการกรีดยางอ่ะ ให้ใช้น้ำหนักมีดอย่าไปใช้น้ำหนักมือ หรือว่ามีดมีดที่ดีเนี่ยนะครับไปซื้อที่ไหนก็ได้ต้องให้ได้เจ็ดขีด มีดกรีดยางนะ
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดครับ
อืม
แล้วเหล็กต้องเป็นแบบนี้เนี่ยพ่อลองจับดู
แล้วก็ใช้น้ำน้ำหนักมีดพามา
นะครับลองไปกรีดดูได้มีดเนี่ย
มัน
ใช้น้ำหนัก
อ๋อ
ก็ต้องให้
มีดนะครับอย่าไปใช้น้ำหนักมือ
ครับ
ไม่ใช่กรีดยางถ้ามือพองเลย
มีดเบาๆอีกแล้วนะ
ใช่ถ้ามีดเบาเนี่ยมันกรีดไม่ไป
<laughs>
แล้วมันหนัก
นั่นแหละชอบมันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่หัวหน้านี่คนนี้คนนี้กรีดแปลงนี้
ครับ อ๋อ
ที่ที่ว่ายังมีดอ่ะ
เนี่ยอ่ะไหนลงมากรีดเลยครับเนี่ยอ่ะลองกรีดยางให้ผมดูหน่อยอ่ะ
เอาลองลองมาเอา
ลองกรีดยางให้ดูหน่อย
หรือว่ายายจันบอกหรือว่ามันไม่มีสองคนผัวเมียแต่ไม่รู้ว่า
ยังไม่ต้องแกะ
ครับ
ใครเอียงเอาลองดู
ไม่รู้ว่าใครอยู่แถวไหนใช่ไหม
<laughs> จากแล้วผมผมชอบเอียงอย่างนี้ผมเนี่ย
เออ
ชอบเอียงอย่างนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
เออนะครับนั่นแหละ มันจะเมื่อยคอ
ผมชอบเอียงอย่างนี้
เออ เนี่ย เห็นไหมลุง ลุงถอยออกมาเยอะหมดเลยนะ
อ่า
แต่คราวนี้ลุงจะได้น้ำจากตรงนี้ออกทันที
อ่า
เพราะตอนเข้าตอนตอนเปิดครั้งแรกลุงเอียงเดือยเข้าไป ตอนจะจบลุงก็แทงเดือยเข้าไป ถูกไหมครับ อ่าลุงจะแทงเดือยกลับเข้าไปอย่างเงี้ย เพื่อจะให้น้ำยางมันออกจากตรงนี้อีก
ครับ
นะครับคือมันไปโดนท่อน้ำเลี้ยงครับ เนี่ยอย่างอย่างนี้ยังถือว่าหนานะเนี่ย
มามาก็มาทางก็ จึ๊บอย่างนี้นะ
ใช่ครับใช่คือเราต้องตามแนวมันมาเอาเอาใหม่ต้นนี้ลง
เออ
เนี่ยพยายามเอาลงดึงดึงร่องเข้านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเป็นน้ำน้ำยางเนี่ย เนื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน้ำยาง แต่ว่าที่มันไม่ได้เพราะลายเส้นดำเนี่ยตรงนี้มันเบียดเนี่ย ตรงเนี้ยเบียด อ่าเราเก็บเนี่ยเนี่ย นะครับพอเรานั่งดูอย่างเงี้ยเราก็เห็นเนี่ยคือการเอียงมีดเนี่ยเห็นไหมมันจะปีกมันจะคมปีกมีดอ่ะ ปีกมีดมันจะกินตรงนี้เลย แล้วเวลาพอกลับมาตรงนี้ปุ๊บพอลุงขยับปุ๊บมันค่อยกลับคืน อ่าลองดูใหม่ครับเลย
ต้องตรงอย่างนี้บอก
ตั้งตรงๆเลยครับไม่ต้องแทงเข้าไป อ่าดูนะดูลุงแทงเมื่อกี้นะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะเนี่ยลุงแทงเข้าไปเห็นไหม
อ่า
มันก็จะออกมา
นิดนิดเดียวนิดเดียว
ครับอืม ไปเลย คือมีดเนี่ยร่องมันได้อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว เนี่ย แล้วมันจะเป็นร่องของลุงโดยโดยโดยธรรมชาติเขาเนี่ย
อ๋อ
จัดการอะไรวะ
เห็นไหมครับ
บอกกับบอกยายจันเนี่ยเด้อ
มีดไม่ล่องดี
ห่าน
มีดในร่องเจ็ดสิบครับ
สิบ่ได้ซื้อมีดให้อีกสิบ่สิบ่เนี่ย
<laughs> เนี่ยครับมีดกรีดดีเที่ยวผมนี่เห็นไหม
ผมบอกอันหัวหน้าเพิ่นว่าของเจ้านี่ไปไปความมีดจังซี่
เออข้องมีดนี่
ใช่แก
แล้วแล้วตรงเดือยมันไปกินข้างใน
กินเดือยเดือยจะกินมุมนี้กับตอนจบของตานะครับ
ไม่ ข้องมีดมัน มันเลย
อันนี้ก็เป็นกรีดใต้อยู่พักหนึ่งนี่
เขาเท่าไหร่ เก้าสิบบ่
ไหนครับ
เนี่ยเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
แปดสิบเก้าเจ็ดสิบบ่โอ
อันนี้เจ็ดสิบครับ ครับ
ของเจ้าเท่าไห้ร่เก้าสิบ
ของผมแปดสิบ
แปดสิบถ้าเนี่ยมีดแปดสิบมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
อืม
อืม
เออเวลาปีกมันจะบานรออยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเอียงเดือยหน่อยเดียวปุ๊บมันก็กินนี่แล้วเนี่ย
อ่ามันกินทำไมล่ะก็ไหลดีนะ
เราต้องเราต้องตั้งอย่างนี้เนาะ
ครับ
ตั้งเออตั้งบ่ต้องไปกิน
อันนี้เราไม่ได้แกกรีดเมื่อกี้นะครับเนี่ยห่างออกมาเยอะนะเนี่ย แกถอยออกมาเยอะนะเนี่ย
อืม
ถอยออกมาเนี่ยเนี่ยน้ำยางตรงนั้นเนี่ยเวลามันหยดให้ดูว่าเม็ดมันต้องกลมอย่างนี้
ครับ
นะครับ เม็ดน้ำยางมันต้องกลม
มันก็
แล้ว เออเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ต้องกรีดกรีดดูต่อลุงเดี๋ยวลุงจะ สนุก
อ่าลองกินลองกิน
อย่างของน้อง
คือลักลอกทั้งสองหน้าหน้าได้
อ่า ทำไมต้องหนึ่งคืบผมจะบอกลุงนะ ถ้าลุงไม่หนึ่งคืบลุงเอาไว้ตรงนี้เนี่ยถ้วยมันอยู่นี่ไหม
ครับ
น้ำกรดมันก็วิ่งตามนี่ขึ้นไปเนี่ยมาทำให้หน้ายางลุงเนี่ยมันแข็งแข็งไหมหน้ายางอ่ะ
แข็งอยู่ได้บางครั้ง
อ่าเพราะว่าน้ำกรดครับไอ้น้ำกรดมันวิ่งตามนี่ขึ้นมาแล้วมาทำลายเนี่ย
อ๋อ
ปุ๊บเนี่ยหน้ายางมันจะก้านในหมดเนี่ยมันก้านหน้ายางมันก้านเนี่ยตอนนี้นะครับเนี่ยมันก้าน
ครับ ครับ
แล้วแผลพวกนี้มันจะไม่หาย
อืม
นะครับอันนี้อย่างเงี้ยที่ไหลออกเงี้ยเขาเรียกราเส้นดำ
อ๋อ
ไหลออกเองเนี่ยอันนี้มันไหลออกเองเลยครับเนี่ย ถ้าค่าความชื้นเกินเก้าสิบนะมันไหลเองพวกนี้ นะครับคราวนี้ลงตรงนี้เลยเอาถึงตรงนี้
เตี้ยเลยล่ะคุณลุง
ดึงร่องลงมาเลยครับ
เตี้ยจะไปทางไหนละ
อันนี้ขยับลงอีก
คือบ่มาเบิ่ง
ขวานปวดอันนี้ลงอีก
เข้าใจแล้วบ่
อืม บอกไปละเตี้ย
เอาลงไปล่างๆเลยลุง
ยามนี่ดอกว่างๆก็สิได้
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นลอง
สับลง
ขึ้นลองเพิ่นเพิ่นความมีดอยู่เลยความมีดเลย
เออ เอาเข้าเอาเอาลงลึกกว่านี้อีกลงร่องนี้ต้องลึกนะ
แทง
อ่ามันแข้งมีดแต่แข้งมีดเอาลึกๆเลยบ่เป็นหยังบ่ต้องย่านเออลึกเลย
ถ้าไม่ลึกมันออกข้างหมดครับ เอาลึกๆเลยครับเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปอีก
เดี๋ยวมันไหลออกข้างลึกไปเลยมันบ่เสียหายจาก
ไม่เสียหายครับตรงนี้ดึงให้ลึก
เปลือกเสีย
ความหมายคือบ่ต้องกังวลว่ามันสิเหี่ย
เออ
ใช่ถ้าเราทำทำตื้นนะถ้าร่องเนี้ยมันมันมันไม่ลึกนะถ้ามันไม่ลึกเนี่ยเวลาฝนมันมาหรือหรือว่าอะไรก็ช่าง
เออ ไหลออก
มันไหลออก
หน้ายางมันชื้นเนี่ยกลางคืนนะถ้าน้ำค้างมันเยอะเนี่ย
ครับ
มันจะไหลแตกออกข้างนี้หมดเนี่ยเพราะน้ำยางมันเต็มร่องมาใช่ไหม มันเต็มร่องมันต้องออกข้าง ลุงต้องดึงลงไปอีกครับเนี่ยเอาเข้าไปอีกเข้าไปอีกสักหน่อยนะ
เอาอีกเอาอีกลึกๆเลย
เอาน่าเชื่อผมเถอะ มันไม่ถ้าลุงทำแค่นี้มันจะแตก
ให้มันซึมใช่ไหม
ให้มันน้ำยางมันไหลตามร่องไม่ให้มัน
ให้มันเป็นร่อง
ไม่ให้มันหลุดออกจากร่องไง
อ่าโอเคอ่าตอกเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ลึกให้มันเห็น
นี่เห็น
ไม่
ซึมซึม
ไหม
ไม่ไม่ถึง
ออกมา
อ๋อไม่ต้องหรอก
มันจะคืบนึงพอดีเนี่ยอย่างละคืบ
แต่ความรู้สึกให้มันลึก
ถนัดซ้ายนะ
เหรอ
พอไม่ให้น้ำ
ให้
อ่าครับ
ยางมัน
ให้เป็นร่อง
ให้มันซึมซึม
เออ
ไปค่ะยุงกัดเต็มเลย
ลุงถนัดซ้ายใช่ไหม
ครับ
อ่าเราเราดูคนถนัดซ้ายจับมีดกันนะ
อืม กี่มีดซ้ายบ่ลุง
เออ
โอ้
เออต่อไปทุกต้นเอาแบบนี้เด้ออันนี้ก็ห่างเด้อ
เออ
ครับครับ
เออเอาลุงกรีดยางครับเนี่ย
ยามว่างเราก็ซอย
เนี่ย เดี๋ยวลุงถนัดซ้ายใช่ไหม
ครับ
ลุงถนัดซ้ายการจับมีดมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันได้
นะครับ ถ้าคนจับมีดถนัดจริงๆเนี่ย จริงๆที่เขากรีดอะนะถ้าหน้าต่ำมันก็จับอย่างเงี้ยปกติ
อืม
ถูกไหมครับ ซ้ายลุงถนัดซ้ายใช่ไหมซ้ายต้องอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว แต่ลุงของลุงจะมาอย่างนี้เมื่อกี้นะ
เอากันอืม
เนี่ย มันก็เลยต้องเอียงมีดทำไมต้องเอียงมีดถ้ามาอย่างนี้ครับเนี่ยเพราะลุงไม่เห็นนี่ไง แต่ถ้าลุงเอาไว้ข้างหลังเลย
อ่า
ลุงยืนดูมันตรงๆเลยเห็นเลย
เออ
มันจะเห็นเลยครับเนี่ย
จับอย่างนี้บ่
ลุงไม่ต้องเอียงคอครับเนี่ย เออแล้ว
เพราะว่ามือมือไปบังใช่ไหม
เออเนี่ยมือซ้ายลุงเนี่ยมันบัง
โอ
เออมันไปบังเอามือซ้ายไปหลัง
ตัวเองเนี่ย ลอง้เอามือซ้ายไว้ข้างหลังไว้อย่างนี้อ่ะอันนี้
เออแต่ว่า
สิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ขยับกันมาปกติ
ไม่มันก็ไม่ถนัดเลย
เออ
ก็ลองดูก่อนเออ
ลองดูเฮ็ดซ่าๆ
ลองดูก่อน
ว้าย
เฮ็ดซ่าๆเบิ่ง
แล้วมันจะไม่ได้ใช้น้ำหนักเขาเนี่ยช้าๆก่อน
ไม่ถนัดเลย
เฮ็ดซ่าๆเอา เฮ็ดซ่าๆ
นะ
ขีดก่อนก็ได้เออ
อยู่ลุงเออซ่าๆไป เฮาบ่ถนัดเด้
เห็นไหม
ไม่ถนัดเลย
ยกยกยกข้อข้างหลังยกข้อข้างหลังยกข้อขึ้น
เออ
ให้มันขาดเป็นแว่นเป็นแว่นไป
เออให้มันขาดสั้นๆแล้วให้มันขาดไปเลยไม่ต้องลากยาว
เออ เออนี่ลุงลุงยังไม่ถนัดไง
เออ
เออเพราะว่าเพิ่นไปจับอันบ่คือเก่า
นี่ ดูนะ
มันมันมันถนัดไผถนัดมันเนี่ย
เดี๋ยวจะทำให้ลุงดู
อืม
มือเอาดิ
แต่ว่าต้องขีดสั้นๆนะครับ
เอาเอาที่เพิ่นถนัดมึงดู
ครับ เป็นแว่นเป็นแว่น
ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวตามที่แกถนัดนั่นแหละเดี๋ยวจะเห็นอันนี้ลุงแกไม่กล้าชักล่องชักน้ำยางมันวนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก
เออ
อ๋อ
มันอยู่ลึก
เนี่ยครับ เนี่ยถ้ามันไม่ลึกมันก็ไหลออกข้างบ้านเราพอมันไหลก็ตอกรัดอยู่นี่ไง มันได้ตอกบ่อยตอกบ่อยไม่ดีครับมันทำให้ หน้ายางมันช้ำ เนี่ย ตัวข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวบังคับ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะบังคับเดือย บังคับเดือยเราเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย ผมจะจับเหมือนคนถนัดซ้ายเขาเนี่ย นะครับเนี่ย จับเหมือนคนถนัดซ้ายนะผมจะไม่ได้ไม่เอียงนะ มันจะบังคับของมันอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
เห็นท่อน้ำยางแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับผมไม่ได้ดึงนะผมยกผมยกข้างหลังนะ
ครับ
เห็นไหม แล้วผมก็ไม่ได้เดินด้วย เนี่ย
นี่เราไปยกปลายมันขึ้นเป็นเป็น
เห็นไหม
อืม
แว่นเป็นแว่นนะ
นี่มันยกทางนี้ครับนี่
อ่า
มันยกนี่นี่
นั่นละ
ไม่ใช่น้ำหนักแขนเลย
มีดมันคมมันจะสะบัดออกหมด
ฉบับเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวก็เป็นแล้วไม่นานไม่เกินห้าต้นเชื่อผมดิ
เพราะว่าเฮาควักมันสิสะบัดออกข้างอยู่แล้วคุณลุง
ใช่ครับมันจะเด้งออกเนี่ย
บ่เฮาบ่ได้ควักเข้ามาข้างในเฮาสิ
เนี่ยเห็นไหม ผมกรีดนะเนี่ย
ปลายมีดมันสิออกจังซี่นะคุณลุง
เนี่ยถ้าผมกรีดนะ
ให้มันเป็นแว่นๆแบบเนี้ย
อ่า
เนี่ยมันจะเป็นแว่นบางๆเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
บางๆมันจะได้มันมันจะได้บางเพราะบ่เสียหน้ายาง
ปลายมีดเฮามันสิขวดออกไปจังซี่นะ
เห็นไหม
อืม
เนี่ยมันจะส่งออกด้านข้างหมด
ครับ
นะครับแต่ถ้าลุงดึงอย่างนี้เนี่ย
มันจะเข้าใน
อันนี้คือถามว่าผมทำอย่างนี้ได้ไหมทำได้เป็นแว่นเลยเหมือนกันถ้ากลับมาดูอย่างเงี้ย
จะกรีดได้อีกสองครั้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับอย่างเงี้ยผมต้องสองครั้ง อันนี้ลุงก็กรีดประมาณเหรียญเหรียญห้าเลยเนี่ยเหรียญห้าเหรียญบาท
หรือว่าหรือบาท
ประมาณเหรียญสองบาท
หรือว่าซักซักซักอย่างนี้นะ
อืม
แล้วกรีดอีกสามต้นเดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปบอกว่ารับมีดยังไง
เออเอาเอาไปพอ
เดี๋ยวผมจะให้มีดมันมีมีดอยู่เล่มนึงที่ว่าจะให้รับมีดผมนะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีรับมีด
โกบกระดานมาด้วยนะ
อ่า
พกหาหารับมีดไปนะ
เดี๋ยวผมจะบอกว่ารับมีดยังไงอันนี้ลาเส้นดำเยอะมากเนี่ยไหลเนี่ยเนี่ย
ไม่กรีดสองอีกรับสองหน้าบ่
ไม่เป็นไร อัดวิดีโอให้แล้วค่อยมาเปิดดูก็ได้
อืม
โอ
<laughs> ใช่
้ เออเออเออ
เดี๋ยวเปิดฟังเอาเปิดดู
ลูกสาวถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้ว แล้วก็เปิดดูนะ
นี่แหละจะให้มาเป็นผู้จัดการสวนคนต่อ
แล้วแล้วค่อยเปิดให้
ใช่ใช่อ๋อเรียกว่า
ไป ผมจะให้เขามาดูแล
โอ้โหยุงก็
แล้วค่อย
แล้ว
เล่นเยอะเลยสิเนี่ย
เปิดให้พี่กบดู
เต็มค่ะ
จะให้เขามาดูแล
เออเออ
ยุง
แล้ว
วิธีรับมีดนะ
เล่นใช่นี่ก็ต้องมาดูมาอะไรครับเนี่ยมาบอกเขาได้
เออ
เนี่ยจะให้เขาเป็นตัวแทนเขตนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เด็กนะยี่สิบหกปีแล้วเนี่ย
ว้าว
ค่ะ
จบปริญจบ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเนี่ย
ปริญญามาสามปีแล้ว
อ๋อจบสามปีแล้ว
คืบหนึ่งบ่
ใช่ครับประมาณนี้แหละหนึ่งคืบเห็นไหม
อืม
เนี่ยปีนึงลุงกรีดได้แค่นี้แหละเชื่อผมไหม ถ้ากรีดตามผมบอกนะปีนึงได้แค่นี้
แค่นั้น
นี่หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีหยุด
ก็ถ้าถ้าเราเอาหนามันก็ได้แค่เจ็ดแปดเดือน
เออ ใช่ เนี่ยของแกมันก็จะบาดแค่มุมนี้กับมุมนี้เลยครับเพราะว่าแก
นิดเดียว
แกแทงเดือย ปรับใหม่ปรับใหม่ครับถ้าไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้มันเป็นแผลมันจะมันจะรักษายาก
ครับ
เอาชักลอกชักลอกนาอีกมั้ย
ก็ปรับไหม
ครับ
ลอกแน่นๆเข้าไปเลย
ต่อไปเลยให้มันแน่นๆไปเลยครับไม่ต้องกลัวน้ำยางมันไหล เชือกนี้เป็นตะยานเลย
มันต้นมันล้ม
มันมันจะไปพันคอตัวเองก็ลงเดินเดินมาเซล้มกรีดไปเซเชือกพันคอ
เอาไปผูกคอ
ล้มตอนลกเต็นมา
ครับ
ล้มเป็นพันต้นนะตอนลกเต็นมา
อืม ลมแรงนี่นี่ขนาดใบไม่นั่นนะครับแต่ว่าฝั่งนี้จะสมบูรณ์กว่าฝั่งนู้นเยอะยางเนี่ยมองไปเนี่ย ยางที่สมบูรณ์ต้นมันต้องเป็นเทาดำ
แปลงแปลงแปลงที่ไม่สมบูรณ์ตรงนี้นี่เขาปลูกไอ้ยูคามาก่อน
ครับ เห็นไหม อันนี้อันนี้สูตรแกกรีดนะแล้วก็ยกขึ้นชึกชึกชึกเหมือนเดิมไหมนี่แกไม่แทงแล้วเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไม่ถึงนะเนี่ย มันจะไม่เข้าไปแล้วครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตลอดครับเนี่ย
ที่ก็เอาเฉือนเฉือนเฉือนออกมาเนี่ยบ่บ่ต้องลากยาว
อันนี้จะอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วมันก็จะเด้งออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ที่กรีดงามอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าลึกไป
พอลุงกรีดเห็นไหมเนี่ย มันก็เด้งมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มันไปกินท่อกินท่อน้ำเลี้ยงพวก
เข้าใจเข้าใจ
เออ
เดี๋
<laughs>
เออ
ยวเดี๋ยวเพิ่นจะบอกวิธีรับมีดนี่
เออ
ผมพิธีนะ
นี่
ได้ละ
เห็นไหม
น้ำยางมันก็ไหลเสมอ
เข้าใจเข้าใจแล้ว
เม็ดมันกลมไหมครับเนี่ยเออดูนะนั่น
โอ้
ถ้าเอาพลาไว้ผมทานะมันจะหยดถี่กว่านี้
มันแม่นในขวดละเจ็ดสิบบาทคือเถ่าแก่เจ้าอยู่ใต้ได้ขวดละ
ขวดละพันสองนะ
พันสอง
พันสองมันเออ
ปุ๋ยนะครับไม่ใช่ยา
อ่า
ก็เป็นปุ๋ยนะ
ตัวนี้นะ เป็นปุ๋ยครับที่ผมมาใช้เนี่ย
ปุ๋ยน้ำ
คือเวลาผมให้ผมทาตรงนี้นี่ ผมทาข้างบนนี้นี่
ครับ
ผมไม่ได้ทาตรงนี้นะ
มันสิ
ผมทาบนนี้ไปกลับปุ๊บ
ยานี่แล้วมันสิ
แค่นั้นพอ
แก้แก้
น้ำยางที่ได้ในถ้วยเนี่ยต้องมีน้ำหนัก
แก้เชื้อราเนาะ
มียาเอามาเพราะว่าแล้ว
ลาเส้นดำหายล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมใส่เมทาเล็กซิลไว้
โอ้
ในขวดนี้จะมีเมทาเล็กซิลตัวขับลาเส้นดำกินลาเส้นดำโดยตรง นะครับ ไม่ได้เห็นเลยไม่เกินสามสิบนาทีแปลงที่ผมทาไว้ตอนนี้น่าจะมีน้ำยางไหลออกแล้ว
มาทาแล้วทดลองของเฮาเบิ่ง
ติ๊ก
ตอนนี้
มันที่มันบ่ออก
เอ้า คักขนาดมีเลย
และและบัดนี้ที่เพิ่นให้กรีดไว้นี่แล้วบัดนี้น้ำยางมันมันสิเข้มมัน
<laughs>